โซนนี้กำลังวิวสวยนะคะวิวสวยสวยนะคะ วิวสวยงามคุณนะคะเห็นไหมคะ สะพานเส้นนี้ก็จะไปเมืองกาญค่ะ คนจะไปเมืองกาญได้นะคะเนาะ ค่ะเป็นเพื่อน นี่ค่ะ สองสาวเหมือนเดิมจ้า นี่ค่ะ สวยงามค่ะบรรยากาศ ท้องถนนของตอนเช้าเช้า 6 โมงกว่า6 โมงกว่าออกเลนนอกเลยออก เลนในทางหลักเลยนะคะ ทางโน้นก็เป็นฝั่งซ้ายมือก็เป็นตลาด ถ่ายไปเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดน้องน้อยอยู่แถวนี้น้องน้อยก็ถ่ายแถวนี้ให้เพื่อนๆดู ออกได้พอบนเลย ออกได้ไหมเอ้ยนี่นะคะนะ ฝั่งนู้นก็เวสเกตค่ะ บายบาย นี้ก็จบ แค่นี้ก่อนนะคะ หน้าเจอกันใหม่ค่ะ พระอาทิตย์ก็สวยสวยนะคะนะ เช้าเช้าก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เนาะค่ะจริงๆบางใหญ่รถติดมากค่ะ ตะวันสวยๆบางใหญ่ หลัดบางใหญ่ สะพานนี้ สวัสดีค่ะสวัสดี ตอนเช้าค่ะ แถววังใหญ่นะคะนะ ออกเลนนอกเลยออก เลนในทางหลักเลยนะคะ ทางโน้นก็เป็นฝั่งซ้ายมือก็เป็นตลาดนี้ก็จบ แค่นี้ก่อนนะคะ หน้าเจอกันใหม่ค่ะนะคะเห็นไหมคะ สะพานเส้นนี้ก็จะไปเมืองกาญค่ะ คนจะไปเมืองกาญได้นะคะเนาะ ค่ะคุณนะคะเห็นไหมคะ สะพานเส้นนี้ก็จะไปเมืองกาญค่ะ คนจะไปเมืองกาญได้นะคะเนาะ ค่ะบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ สะพานนี้ด้วยนะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ค่ะออกเลนนอกเลยออก เลนในทางหลักเลยนะคะ ทางโน้นก็เป็นฝั่งซ้ายมือก็เป็นตลาด คือเก่าจ้า สวัสดีค่ะสวัสดี ตอนเช้าค่ะ แถววังใหญ่นะคะนะ ค่ะน้องน้อยก็ไป นครปฐมแล้วกันนะ เป็นเนตทะลุเมืองกาญเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เช้าเช้าก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะคะจริงๆบางใหญ่ รถติดมากค่ะ ตะวันสวยๆถนนเสร็จแล้วก็ไปเมืองกาญได้นะจ๊ะเนาะ ไปนู่นเลยยิงยาวถึงเมืองกาญเลยนะคะเนาะ จะไม่ผ่านนครปฐมนะคะ ถ่ายไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีรถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ BTS นะคะเนาะ สวย คือเก่าจ้า ส่วนนี้กำลังวิวสวยนะคะวิวสวยสวยค่ะ วิวสวยงามค่ะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดน้องน้อยอยู่แถวนี้น้องน้อยก็ถ่ายแถวนี้ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ก็จบ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ตอนเช้าค่ะ แถววังใหญ่นะคะนะ ออกได้บ่บนนี้ ออกได้ไหมเอ้ยนี่นะคะนะ ฝั่งนู้นก็เวสเกตค่ะดูนะคะเห็นไหมคะ สะพานเส้นนี้ก็จะไปเมืองกาญค่ะ คนจะไปเมืองกาญได้นะคะนะ ค่ะ บายบาย ส่งลูกสาวคือเก่า จะมากลับรถเกือบน้องน้อยก็ไป นครปฐมแล้วกันนะ เป็นเนตทะลุเมืองกาญเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดน้องน้อยอยู่แถวนี้น้องน้อยก็ถ่ายแถวนี้ให้เพื่อนๆดูน้องน้อยก็ไป นครปฐมแล้วกันนะ คนเนทะลุเมืองกาญเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดี ตอนเช้าค่ะ แถววังใหญ่นะคะนะ สวยงามมากมาย ข้างหน้านี่ก็จะเป็น ตลาดบางใหญ่นะคะนะ ตลาดบางใหญ่แล้วก็บีบีนะคะนะตลาด นี่ค่ะ ลดกำลังแล้วกำลังลดออกเยอะนะคะนะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคุณนะคะเห็นไหมคะ สะพานเส้นนี้ก็จะไปเมืองกาญค่ะ คนที่ไปเมืองกาญได้นะคะเนาะ ค่ะ คือเก่าจ้า ไปค่ะสถานีรถไฟฟ้าที่บางใหญ่ ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือเก่าจ้า สวยงามมากมาย ข้างหน้านี่ก็จะเป็น ตลาดบางใหญ่นะคะนะ ตลาดบางใหญ่แล้วก็บีบีนะคะเนาะตลาด มีรถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ BTS นะคะเนาะ สวย สองสาวเหมือนเดิมจ้า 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 นะคะเห็นไหมคะ สะพานเส้นนี้ก็จะไปเมืองกาญค่ะ คนที่ไปเมืองกาญได้นะคะเนาะ ค่ะน้องน้อยก็ไป นครปฐมแล้วกันเนาะ คนเนทะลุเมืองกาญเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เวทเกตนะคะ ถนนเสร็จแล้วก็ไปเมืองกาญได้นะจ๊ะเนาะ ไปนู่นเลยยิงยาวถึงเมืองกาญเลยนะคะเนาะ จะไม่ผ่านนครปฐมนะคะ ช่วงเช้ารถจะไม่ติดค่ะ ช่วงจะติด7 โมง8 โมงค่ะ บางใหญ่ก็จะติดช่วงนี้นะ รถตรงนี้จ้า ค่ะค่ะ คลิปน้องน้อยคนหล่อจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ ออกได้บ่บนนี่ ออกได้ไหมเอ้ยนี่นะคะนะ ฝั่งนู้นก็เวสเกตค่ะ ถ่ายไปเนาะค่ะนะ